แซ่บทุกคนก็จะแซ่บอื้อตักเสียงเลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอ อืออ <rude S 2> ้าแซ่บแซ่บน e ้ก <lent ceu, S 1> ินโดนละเอาสบายดีท <Richt> er> <c coworkers> ุกคนมื่อวนนี้สิมาเฮบอันเนี่กเอียนเอียนเทอร์มิดเทอร์เมิสิเฮดเป็นกอให้เมตุสอนนะเมตุสอนเมตุพ่องนเองเราสอนเราสอนเบิเอียนกันเอเบิเอียนเบืเอียนทุกคนเบิเอียนเบเอียน มอเอียนจับขึ้นมานะ้วจับขึ้นมาให้เบิงนะ้งเนาะเอียนนะทุกคนบางคนกับ่านบางคนกับม,นะมักเนาะไปข่าพระเจ้านี่มักมัดมาเอียนโบก,กา้าบบก,ก้าให้ให้อีเมครัวเนาะเบิงนะ้งเนาะเนี่ยวเดี๋ด่วเปิงเลยเปิงเลย,ว,ยว้าขัา้นตอนทั้งิดเนาะมะขามนะมะขาม,ม,าขาม ลายวัตัวเออบีบางเบื้องก็ไดออะเออนะสมนี้นะไม่ตัวบอกว่าสมนี้อะไรปุ้งบ่ปุ้งบ่ป่ะเนี้ยปุ้งบ่ก็ใส่ลัวก็เกลือเป็นงวนเกลือเป็นงวนอะ่ะอืมเป็นงวดวงนึงงวงน้อยนี่หนะนี่นึกเกลือเออเอาเกลือเป็น,ปนงนวนเนาะ จะคันน้อเพราะว่าขนาดนี้เขาต้มข่าก็หมูสินไคร้เครื่องันออกาแล้วนะเพราะว่าเขาต้มเยยนมันสีเขาต้มเยยนมันเสียนะต้มเยยนมันกินมันสีออกเขาก็เทสกอนนะแม่เพป่นบอกให้เทสกอนให้เทสว่าว่าให้มันเค็มหเอาให้รสชาติตัวเองที่มากอันนี้มันเกลือเนาะเกลือไม่ตู้ผู้สวยผู้สวยผู้สวยครับพเจ้าอื อันน,อน,น,นี้เพราะคุณตาตวงทันนี้พอเพชรนั่นลงเนี่ยเนี่ย่เพชรเนาะเกียร์ไมเนาะอืมเพชรเกียร์ไม่อ่านให้เครื่องมันออกโดนโระต้ตะจ็กนาทีประมาณจ็กนาทีผมบอกไม่เตือนออกประมาณสามนาทีก็ได้ยสามนาทีนะประตู้บอกมาว่าสามนาทีนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นเครื่องเนาะเครื่องได้แล้วเนาะตูจ้จับรอจับยังเอาลงเรียบลงเลยเออ อ่า,ใค,าใครเ้าะใครเพื่อนน่ะเพื่อ,นเ,อเนเปล่าแม่เพื่อนเพื่อนหรอโอ้ตคื่อนยอือเส่นเลย่ะเพอเนะโอ้ยคนหลเอาแม่ค่อยส่นอาจจะลองซีมน้ำดูอือ

วันนี้ก็ตักใส่จานไปแล้วเป็นตัว,ลวเลยข้าหน้าเป็นตัวตัวเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปกันตัวใหญ่ไปกันออืื แปดที่ทุกคนแปดที่ได้มาแต่ตักเขีวยวเกันกินประมาณนี้ก็ได้ บางคนอะย่านนะทุกคนบางคนอะย่านย่านอโอ้โหตาเข้งซี่ตาเข้งซี่อืมจาจงไว้จงไว้พูดีงามแล้อนะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนกินเลวทุกคนอ่ะ กินน้ำกันโอ้กินน้ำกันกินน้ำกันหูน้ำกันในวิทงน้ำกันอะบบได้กินโดนละเซ็บเซ็บเซ็บตัวใหญ่ามากินกันละตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย

nếu có hà là đỡ là bò Ừ à. Không đúng đâu Tani này, tani, này, thôi này, thôi này, thôi này. Thôi này, thôi này. ăn đi, bào thao là tít dạng luôn đâu ừ อียนแบบมาจากบ้นบานๆเลยมาจากนาไปซื้อทำกับเจ้าได้ตอนเศร้าได้แปดชีดได้อีแป้งมาตุงนี่เขาห่วงแทบ ยียนเทียนเทียนมีทั้งกวนในตู้ให้เราเฮ็ดนำ้ำ <c oughs> กวนเราไม่ตู้ก็เป็นเซฟเก่ามาเล้สุีิน้องเลยมาเด้อ อนเทนต์ content, ันะเป็นคอนเทนต์ก็ท,ทาไฮเฟิร์นปลาไหลเทียนแมเอาไป่วงเโดยมันนี้เฝ้าเงินเท่าเดียว ว้ต้มยำกินเซย์าอืมคือคือ้ย่างมันอร่อยนะคีลอน่ว่าที่มันคีกี่โอ้มันมันรอยมันก็ไกินด้วยมันกูเดียวอมากพอเลยเนาะองก็ได้เนาะแล้วแม่ว่าว่าสมวิอยากหมสมวิอย์ไโตเหลืองานละเอียดบ้าน แบ่งไปให้น้องซ้ายน้องซ้ายเป็นตู้มาใต้ไม้กลางนะอยู่คุณไว้กินเลยอยู่ไม่กะอือไปละตัวนึงไปละตัวน,งน,น,วนวึงนี่กินกับข้าวเหนียวตรงนี้ข้าวเหนียวตรงนี้ข้าวเหนียวนี่ใหม่ๆเขาทน ล่าสดแล้วอืมเอรสชาติแจใส่นด์อืม,โอ,อมโอ้อะเซ็บเซ็บไม่ได้กินโดนละโคตรแซ่เลยไทยบ้านนี่บุกค่อยกินอือม,มีแต่อันนี้กับไอ้กินตะเกียน ดูดูเอาเป็นเป้งไป,ไป,ปนู้ดเมียเราคุ้มว่าใส่ไว้ให้นะเพราะว่าโบกาเห็ดนะคุดุดคุดุดตอนนี้นะไม่ดูขึ้นยีโมงนะ สมัยเราบ่บบมีเ,กเ <C le af> ะกินข้าเราย่างขงมา้าซ็่งงง่โอ้ย่างมาพอดกลางกางมาเอา้แม่มากลางกางถ่อให้แล้วมือรวยหัวอื ลืมก็แซ่บอยู่คันใส่กแซ่บกว่าน้มใส่ผ้าแหยงทุกคน คนจนย่าน,<ๆ>นย่านอะทุนโอ้สองตัตนี่เนี่ยอยากอิ่มเลยทุกคนเลย คลิปนี้ถือว่าจบตันนี้เาะมันก็ได้ไม่ยากหรอกยากอันฮ็ดต้มเอียนอืมต่ที่จริงสูตรมันี่มันต้มเป็ดต้องต้มแบนเป็ีป่นๆต่ว่าโบก้าค่าอืมใช่เลยหแม่ครัวแล้วมาต้มแล้วก็ถามในตู้ต้มยังไดใส่เนว่ยใดใส่ข้าก้อนอืมแล้วก็เตรียมเครื่องไว้เครื่องทีอตองเราเยียนใส่เยียนแห้น ประมาณสิบนาทีให้มันฟูหน่อยนึงให้มันเนื้อมันตุ๊ดๆหน่อยนึงว่ให้มันเละได้แล้วก็จึงซีซง้ํามซีฟามเนี่ยบ่กบอแล้วก็จึง<ม>เติมใส้เค็มวหวานประมาณน่ะทุกคนเนาะไายุเมกาคือซี่อคอนะขนาดู้ตู้ข่อยมาเตยเมกาเมื่อกี้เรายังอยากบายบายทุกคนช่วงนี้ ดิงลีคาลูกเลยได้เหตุลิปผู้เดียวนะอพอทุกคนสองเฮากันสิละคอนเทนต์เหตุเป็นเพื่อส่วนโอเคบายบาย